พี่น้องมากินข้าวกับสาววรินทร์ แอบกินข้าวอยู่นี่เขาเจ้าจังบ่เอิ้นมา อืม กินข้าว กินข้าว จักสิเอาหยังเข้าก่อนอืม จักกะจัน หยุม อืมกรอบกรุบ กรอบจนใหม่ นี่นี่นี่อย่ามาใกล้ บอกหมาจ้ะบอกหมา อืม อืมอืม กินหยังก็บ่เป็นนี่นี่ อืม บ่ได้ใส่มือหาเขาเอิ้นใส่ซ้อน ตำบักหุ่ง อืม เผ็ดซวง หนูกินไม่ได้ มันเป็นผัก มันกินได้ก็ให้กินดิ อืม ป๊าดบังนาง ต้นหยังเรามาปิด อืม อืม ปิดเจ้าของก่อน ใส่กรอกหนัง มา อืมอืมอืม สิกินบ่ จักกะจัน อืม เอาข้าวหยอดนะจ๊ะค่ำ มันสิแสบท้อง อย่ากวน อย่ากวนอย่ากวน อืม กรอบกรุบ อืม อืม เอาบ้าง แอบกินข้าวก่อน ผู้คนมาหาไม่ได้กินข้าว อืม เจ้าหยังอ่ะ อืม เจ้าหยัง อืม อืม ไปฟังเสียงพ่อเรียกไป อืม บ่แล้วดอก คันบ่ได้ใช้มือ เดี๋ยวเด้อจ้ะ อืม อืม ไม่หยังบ่ <coughs> หือ อืม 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 ข้าวเจ้าปั้นเอา อืม คือหยังล่ะ จักจั่น อืม จะเป็นหยังเด้ออยากกิน เป็นคนแพ้แมลงแพ้คือเมา คิดอยากแหม หืมกินบ่ได้ อืม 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 กินบ่ได้กินบ่ได้ อืม นี่ อืม อืม สิปั้นข้าวเจ้า อย่าฟ้าวเอิ้นเด้อให้กินข้าวก่อนพ่อใหญ่ จ้ำน้ำมันก่อน อืม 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 บ๊วย ตัวรวย <laughs> อืม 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 เดี๋ยว อืม นี่นะอืม อืม ขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้องปองไป อย่าว่าสวนลวดซูซี่เด้อค่ะ อืม เสียงพ่อใหญ่ อืม พี่น้อง บักกอก สมแขว ยาวแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อืม อยากอายอืม อืม บ่มีเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าหรอกจ้ะ เหงาเลยนี่พ่อนี่นี่นะ นี่ อืม อืม ไม่หยังควักอยู่ไหนล่ะโอ๊ย อืม อืม มันมีหม่องว่าง อืม โอ้ละ หมากะยืมคนพี่น้องแต่ว่ามันเฮ็ดสะอาดคักละ อืม อืม อืมเดี๋ยว อืม อืม กินข้าวก่อนจังสิไปหาพี่หาน้องเด้อ สีกปลาแดกเลยบ่พี่น้อง น่าเกลียดบ่ อยากสีกปลาแดกไหมฮะ ปลาแดกเมืองอุบลเด้อจ้า <coughs> ไปละพัก มีหอดคนสิว่าง อืม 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 อืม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  อืม นอนแล้วเด้อพ่อเด้อ กินข้าวแล้วนอนเลยพ่อ อืม จักจั่น รู้จักอยู่บ่จักจั่นน่ะรู้หรือเปล่าฮู้บ่ อืม เขาเว้าหยัง เจ้าฮู้บ่อืม อืมไข่ อืม อืม อืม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 อย่าปากอย่าปากแม่กินข้าวก่อน อืม อย่าปาก แม่ยากลูกแม่ยาก บอกหลานกินอาหารเม็ดเด้อลูกเด้อคำแพงเด้อ กินอาหารเม็ดจ้ะแม่กินน้ำบ่เป็นอาหารเม็ดลูก อืม แม่กินอาหารเม็ดแต่หนูไม่เป็นนะ นั่งกินแบบเนี้ยเนาะอืม ไม่ไป แขวหัก <laughs> แขวหัก เกือบแขวหัก อืม อืม มักกินอันแครอทจ้ะ ซื้อมาเทื่อละ สี่ห้าอืม ดุนละฝานแซ่ อืมหักข้างนอก แม่ แม่ถามแน่ แม่จะได้ค่าแขวหักบ่ แม่แขวหักแม่เอาแขวโตมาใส่เด้ออืม นายหลาย อืม ว้าย แล้วลูกนะ แม่กินอาหารเม็ดน้ำบ่เป็นได้แม่กินข้าวเนี่ย อืมเนาะพี่น้องเนาะอืม ตักข้าวสองซ้อน นักผักจ้ะ นะลูกนะจักกะจันจักกะจันมันสิพิษลูกมันสิพิษ มันสิได้ปัวค่าหมอ อืมสัตวแพทย์นี่แพงแท้ๆได้ลูกล่ะ อืม มันบ่ตัดเล็บนั่นเท่าไหร่จ้ะวะ แม่นบ่ นะ อันใดกินได้แม่ก็สิให้กินลูกอันใดกินบ่ได้แม่แม่บ่ให้ ค่ารักษาพยาบาลอุ้ยหนักเด้อลูก อืม อืม อืมอืมแม่สิโซ่พี่น้อง อืม ตำบักหุ่งพี่น้อง ใส่อันบักกอก อืมอยากหยังมันก็ลอยมาบักกอกเขาจะเอามาให้ สามสิบกว่าหน่วย อืมจักจั่น สดเอาดอกเนาะพี่น้อง สาธุเด้อเรื่องท้องหมูท้องหมาเด้อ อย่าแพ้เด้อล่ะอยาก เว้ยจักว่าอย่าว่าเป็นปีเถอะมันนานจังได้กินค่ะอืม จักจั่น อืม คือแซ่บแต่ละหำ หืมหำคือแซ่บแท้ อืม อีกจักคำ อืม สดเอามันคือบ่แซ่บคือหยิบฮะ ป๊าดหำคือแซ่บแท้ นี่ๆไปไกลๆอืม อืม อืมตักข้าวสองส่วนพี่น้องอีหลี อืม เอาครับครับครับ ครับนอนเถอะลูกเอ้ย นอนเว้นเถอะ เนี่ย <coughs> จะปากจากอายเพิ่น อืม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  อืม เศร้าดอก อืม กินแค่นี้ละ <coughs> หนีเถอะ อืม อ้าวอืม แขวน้อยเขาสิหัก อืมอืมไม่เอาให้ ได้ค่าแขวบ่เนาะพี่น้อง อืมอืม อืม อืมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว อืมเบิ่งเพิ่นก่อนเพิ่นมาเบิ่งเฮา ปิดเสียงไว้พี่น้อง อืม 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 นี่เท่านี้นี่ อืม อืม มันหลายใจยาวเนาะ เลี้ยงทั้งผู้เฒ่าเลี้ยงทั้งน้องหมา เอาอีกจัก บึ้งก่อนค่ะพี่น้อง ใส่กรอกกรอบ อืม มื้อนี้กินข้าวอิ่มแล้วบ่เอิ้น อืม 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 แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บโพดโพจ้ะ อืม อืม ไปแล้วค่ะ อืม ขออนุญาตไปแล้วจ้า อืม